พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดอินทรวิหาร ที่บางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร ที่มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ในเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ได้ยินเสียงสวดมนต์คาถาชินบัญชร ข้างในอุโบสถนี้ค่ะคุณผู้ชมขึ้นไปดูกันนะคะ เมื่อตะกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงสวดมนต์คาถาชินบัญชรของสมเด็จโตพรหมรังสี ก็เพราะว่าวัดนี้มีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อโตกันค่ะ เพราะว่าท่านนั้นได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่เป็นปางอุ้มบาทองค์นี้ ท่านมาคุมการก่อสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เองเลยนะคะคุณผู้ชม
ตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุ
นี่ก็คุณบุญญาฤทธิ์ศรี
สุโมหุโต
ศรีทวีและครอบครัวแล้วก็หินใหญ่เลยนะ
ตุ นังมโนกัมมัง
ถวายให้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะ
นาปทา
ส่วนท่านใดที่จะร่วมทำบุญบ่อให้กับท่านที่ได้ร่วมบริจาค ทำบุญห้าร้อยบาทนะใครยังไม่ได้ทำเดี๋ยวมาวันหลังเสียดายนะ เหรียญนี่มันโตเท่านั้นนะ ห้าร้อยบาท ก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกแช่น้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จโตจักรุ บรรจุไว้สามสิบปีมีแผ่นจารึก วันที่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีสามหก
แต่ว่าท่านก็ได้มรณภาพลงนะคะ ในขณะที่กำลังก่อสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโตองค์นี้นะคะ ซึ่งในตอนนั้นก็สร้างไปได้แค่ถึงบริเวณพระนาภีหรือสะดือ การก่อสร้างจึงหยุดชะงักลง และหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มีการก่อสร้างต่อจนสำเร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้มีการจัดงานสมโภชเป็นครั้งแรก ในเวลาสามวันนะคะคุณผู้ชม ต่อจากนั้นก็ได้มีการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเกศาหรือเส้นผมนะคะ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่รัฐบาลของประเทศศรีลังกามอบให้ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านนั้นเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตาราม ในสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้านะคะคุณผู้ชม และที่ท่านนั้นมีความเกี่ยวพันกับวัดอินทรวิหารที่วัดนี้นั้นก็เพราะว่าในสมัยวัยเด็ก ท่านนั้นเคยบวชเรียนที่วัดนี้ค่ะ ท่านเป็นพระเกจิเถราจารย์ ผู้มีปฏิปทาจริยาวัดน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากนี้ จริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยม ซึ่งคาถาชินบัญชร เป็นคาถาที่ท่านได้ค้นพบขึ้น คาถาชินบัญชรนี้กล่าวอาราธนาพระพุทธเจ้า พระสาวกและพระปริตร ให้มาดำรงอยู่ในกายเพื่อพิทักษ์คุ้มครองให้มีความสวัสดี เหมือนเกราะแก้วป้องกันภัย ผู้ใดสวดบทนี้ประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ส่วนประวัติของวัดนี้นะคะ สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เดิมเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอก ต่อมาชาวลาวที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับวัดนามว่าเจ้าอิน ผู้เป็นน้าชายของเจ้าน้อยเขียวค่อม พระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทำการบูรณะวัดแห่งนี้ครั้งใหญ่ ชาวบ้านจึงเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดอิน เพื่อให้เกียรติแด่ผู้บูรณะวัดนี้ วัดอินนี้นะคะ ก็สร้างความสับสนให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไปคล้ายกับวัดอินทารามที่บางยี่เรือ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดอินทรวิหาร เข้าไปกราบหุ่นขี้ผึ้งของ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share และอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้เยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ